สบายดีพี่น้อง สบายดีสุหมองสุบอน สบายดีสุขุสุคนอะ ไรสบายดีปะลุง คือได้สุดงามแท้
มันได้เมื่อกี้พอชิมชั่วโมงโทรศัพท์ เดี๋ยวขายยังน้อย
พาพี่น้องไปเจอซอจอยก่อน ไอ้กูแล้วคนก็คิดฮอดซอจอยเนาะ ซอจอยมาอยู่แล้วเด้อจ้า นางกำลังเห็นหยังเนาะ เห็นหยังเฮ้ย
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
ไปเบิ่งไปหอดเฮือน เฮ้ยมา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 เจ้าสีจาม
ไป
เฮ้ยขวดทั้งขวดติ
ฮะ
ขวดทั้งขวดติ
เออ
มาตั้มได้สะ
เดี๋ยว
ตั้มยังปิดเอาบ่
เดี๋ยว พี่น้อง
ขวดมันก็ใส่ติ
เดี๋ยวก็เลยอาจารย์ พี่น้อง
ป้าตัวสาวจอยเฮ็ดอะพี่น้อง
ไปพี่กันพี่กัน
นี่เฮ็ดน้องอ้อย
โอ้ย
เอาใส่กระโตงนี่ติ
เนี่ย
เนี่ยผ่าปิดปาก
เออ
ผ่าปิดปากนางพี่น้อง แล้วกูแล้วคนก็กินทอดนางแล้วบ่เห็นนาง สี่หามือ ร้อยนี้ ไอ้น้ำตาเตะกระเต็น
ไปเอาโคกมาที่สิตามซอยมา
สบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
เจ้ากระตั้มให้เจ้าจอยเป็นคนขัว
ดีสุขทุกคน มาไปติดตาม เจ้าขัว
เนี่ยโขกนี่เฮ้ย
เอาเรื่องนั้น
มา มาเธอขัวนะเฮ้ย
มา
เบิ่งหน่อยกว่า
สุกแล้วก็
นะยัง
สุกแล้ว
บ่ได้บ่ได้ปิดขวด
แล้วเลยนะ อ่า ที่เครื่อง
ผู้ลังคนเมื่อบ้าน จะเมื่อยังเคยบ้านนะ
เมื่อ
ว่าสิเมื่อใส่บาท
เอาสิมาใส่บาตร เมื่อแล้วเขาพ่อเขาแม่เขาเอื้อยเขาลานลงหมดเลย แล้วเฮาลงกับสิท่านอยู่ได้ไปเอาไปผัดร้านค้ากับปิด ก็เลยเฮาบ่ได้เตรียมหยังเมื่อเด้ก็เลยบ่ได้ลงพี่น้องบ่มีแนวใส่บาตร เจ้าบ่ได้ลงวัดบ่ซะจ่อย
อืมทำอะไรลง มันเป็นสวย
โอ้ยบ่เชื่อนะคันเจ้านอนตื่นสวย
อืม คือว่านอนนก
คนดูสิแต่บ่
อืมคนดูก็ดอกสินอนตื่นสวย
เขา
ก็นางสิบ่ได้มาหลายมื้อนางไป ครั้งแรกก็ไปงานแจกเขาเจ้าเถื่อที่สองก็ไปงานศพเฮ้ย ก็เลยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มีงานหลาย
อืม
คนมันไผก็จองโต
ถมน้ำลายนำบ่เดิน
ข้าวเอาให้มือ
บ่พอแล้วบ่เฮ้ย
มันถึงมือบ่ แสบแล้วก็มันถึงมือ
เออ
พ่อแล้วบ่จัก
ยัง
ยังบ่
ตอนมันเย็นมันนั่นแหละ
ตอนน่ะขัวในใส่
ไฟแห้งโพดก็ว่าเนาะ
บ่จ่อย
ฮะ
ตอนน่ะขัวในใส่กินเข้าไปหอนในเฮือน
นี่นั่นนี่นั่น
นี่
นี่
มันก็พัดไปเลยเนาะ
ว่า
มันลมอันนี้ก็ห้อยพวกเพิ่นก็ฮอดได้นี่
เทปะหู มันแห้งเด้อคือ
พอแล้วก็ว่า
อืม
พอแล้ว
พอเถอะ
ตัวสุกตัวดิบปนกัน เทโลด บ่ได้ปิดขวัญบ่ ตำเลยบ่
อืม
จัดไป
น้ำตาแตกตาแตนน้ำตาน้ำลายแตกอีกพี่น้องเอ้ย อืมเหี่ยอะไรเลย
เถื่อแล้ว สองเถื่อพี่น้องควร
อืมข่อยต้องอยู่ทางนี้แล้วมันจังบ่ถือ
ย่านอีก
เอ้าข่อยแพ้มักพริกคือหยังนะ
แพ้คือกิน
บ่กินมักพริกจักเทื่อนะ
<laughs> แก้วนี่ก็
โอ้ยบ่ได้ค่อยจำ
เอาดูบ่สะจอย
หา เถื่อจนจนดำครับ
อี
อ๋อเพราะว่าผิดที่มึงนะ
ไปแต่สิแหลกอยู่เว้ย
เลยแฮะ
ว่า
มันไปใจจังสิบ่แหลก
คือนอนผูบๆแท้
มากากีวะ
ไปใส่
เอาเงิน
อืม
ไม่ออก
เงินเดือนออกเจอมราคากี
มาน
หนึ่งร้อยจ้า สาวจ่อยวันนี่นะครับเท่าไรเฮ้ยวันน่ะ
แล้วหา พันหนึ่ง
เพิ่นน่ะ
เมื่อกับที่ได้หับกัน
โอ
มันนี่บ่
้
แม่น
ฮ่า
มื้อนี้ก็ได้ฮับ
เออสองได้ร้อย
มื้อนี้เท่าไหร่มื้อนี้ เงียบ
ยังบ่ฮู้
แสดงว่ายังบ่ฮู้ ว่าเลขสิออกเท่าไหร่
จะ พูดเลย
รอลุ้น
ต้องใช้สีได้ขัวใหม่ มันบ่แหลกมันบ่สุกเนาะ
นะอ่ะ
ต้องให้มันสุกคือตัวนี้เนาะ
เออตอนดังๆ
ปงใส่กระโตกนั่นแล้ว อืม เออบ่ต้องเทได้ปงทั้งถุงเลย
อืม
มันบ่แหลกซะ
สูตรได้มาขั่วหมักพริกบ่ปิดขวดนี่สูตรสาวจ่อยบ่
สูตรสาวจ่อยใส่อมคนงามบ้านน้องเตะ
อ่าอ่า
เนี่ย
บ้านน้องแต้
กันนั้นได้จังหวะนะ
บ้านโนนสว่าง
ถ้าเอารถดำมันถึงแหลกไว้
เนาะ
มัน
จัดไปใหม่เด้อ
เฮ้ยเจ้าผมไปนั่งทางนี้สาวจ่อยเพิ่นนั่งทางนั้นก็โดนผู้อยู่ทางนั้นแหละอายมัน
โมโห
ถ้าคอยนั่งเท่านั่งก็กินตัวนั่งก็ถือ
นี่ ทางนี้
บ่มันสิบ่คัก
ก็นั่งนั่งควยว่าเป็นเป็นป้าปะว่าอายไปถึงขาวตาสบายตาตาตาแตง
อันนี้
พอจากให้พุ่นเลยเนาะ
เออ
บ่อันผมมันอ้ายนะมีแต่ของลาวได้อันนี้มันบ่ได้ไปเลย
เป็นปัง
ไปบ่
มีแต่กินตัวนั้น
พี่ลงมาทางพี่การลงมาทางพี่ตั้งเทียสแกนออกมาพี่น้อย
ยาลอยต้มแล้วหน่อไม้นะเฮ้ย
ย่าง
แม่ต้อนแล้วล่ะบ่จ้าลำหาข่อยให้สาวจ่อยเป็นคนตำให้พ่อซีเป็นคนถ่ายคลิป
ว่ากันเวียดเนาะ
บ่มีหมู่เล่นเล่นผู้เดียว
เอาเครื่องปั่นมันบริแซ่บนะ
บ่แซ่บบ่เฮ้ยเครื่องปั่นน่ะ
อืม
เครื่องปั่นก็มีเด้ในในน่ะ
อืม ตัวคือกัน
ปานเจ้าเฮ็ดปีน
โอ้โหกดเลขหนึ่งเลขสอง
กดกดปุ่มแล้วมันก็ตึ๊ดแล้วเนาะ
อื้อ
ไปไปเอามาไป
สาวจ่อยยังว่ามันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บบ่ซะจอย
อืม
โอ้ยมันแซ่บได้
คือตาม คือตามนะเล่นผมรับ
ชื่อมาให้หยังซะ
ฮะ
ชื่อมาให้หยังซะ
อากระสุนบทนั้นบทนี้บทไหนนะ
มาบดยานางแสดงว่าเฮาสิแกงหน่อไม้มื้อละสามเทื่อ
นี่ยาบดแล้วบ่
อืม
ยะปั่นเขาเรียกกันแล้วแล้ว
ดูลูกสาวเพิ่นก็นอนเฮียงข้าง
ข้าวก็ขวแห่งข้าวก็มุนไว้นะ
มันสิไปไสสิบ่แหลก
อืมให้คือโตหนึ่งนะท่านี้
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง เอฟ ซี สาวจ่อย
เพิ่นกลับมาแล้วบัดนี้
คิดฮอด อืม คิดฮอดนางหลายหลายบอกนางแหน่เด้ออย่าไปไสเขาเจ้าอะ
อ๋อเขาเจ้าว่าจะไปไสเด้อนางก็ไปธุระพี่น้องเอ้ยเห็นว่าก็สิอยู่นำกันตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้คนเฮามันก็
ของหนึ่งหนึ่ง ครับ ปะ
อยู่หลายก็เบื่อแล้วเนาะเฮ้ย
ต้องมี เออเห็นหน้ากันอยู่คุมื้อก็มันก็ต้องไปหาสังคมภายนอกนำหาหมู่หาพวกนำ
อยู่บ่อนเก่า
เราไม่มาแล้ว
หากบ้านอยู่นี่ก็ส่ำเรือนเจ้าของแหละพี่น้องเอ้ยอยากหยัง
อายเด้อเด้ออายเด้อ
ทำเงินตัวเอง
มีหยังก็กิน มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ด
มี
มีกินก็กิน
เจ้าของคันเว้าง่ายๆเชื่อกันสมมุติว่าน้องสลาหรือว่าไผกินแนวใดซะเจ้าก็ได้กินแนวนั้นพี่น้องกินนำกันหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ส่ำเรือนตัวเอง
จำเรือนเจ้าของ
เอามือไปสิ
แต่ขนาดดำหน้าตลาดบ่ได้ดำเจ้าจอยบ่ได้ดำกว่าเงินเจ้าของอีก
ก้อยไปยังยังบ่ได้ทำ
จากน้ำเจ้าแล้ว
มาใส่หลาย เจ้าได้บ่ได้ดำ
เจ้าแผนกคนกล้าเจ้าจอยแผนกดำหน้าคนกล้าโอ้เขาจะว่า
ใครๆก็เป็นหมู่บ้านเนาะ
โคอุ่นหมอที่สาม
เอาเดียว เขางั้นบ่บุญคืนนี้บ้านน้องแตน
ใช่ของงานใช่
งั้นบ่เฮ้ย
จะแล้ว
เอาคือได้ยินเขาประกาศให้คนลงมาตุ่มโฮมกัน
ฮะ แม่ของเขาก็ทราบแล้ว
บ่ เขาลงไปห่ออยู่วัดบ่
อืม
ห่อก็ซะลงไปห่ออยู่วัดบ่
หอยวัดให้
แม่นบ่
อ่ะเขาจะต้นเพชรบ่แม่นติ
อืมนี่แหละนี่ เดี๋ยวพาเขาเอามาส่ง
ยังยายผักเขาห้องบ่ห้องหัวนั่น
ก็สากกะยายตอนเพ็ญ
เออ ยายบ่ได้ห้องบ่นะยายซื่อๆ
ก็ห้องหั้นแหละ ห้องมากินได้เฮ้ย
แค่เขามาแล้วเขาถิ่มอยู่ให้หน้าจังเขาต้องเป็นอำนาจหยังอืม
บ่
อืมเฮ็ดซะ นี่เขาว่า
เขาตำไว้เฮ็ดหยังอันนี้นะบ่
ขัวไว้
ขอไว้ซื่อๆนี้
ไว้สลับนั่นลาบนี่
แม่ให้เจ้าอยู่เด้อเฮ้ย
พออะไรทำนี้เนาะ มันมืดเท่านี้แล้วมันบ่อยากสุกตัวนั้นสุกๆกู แดกคือเก่าข่อยคนเก่ง
ดีค่อยๆคนค่อยๆนะ
กินชมมะขามบ่
ทำ อืม อ่ะก็เห็นโทษนะเขาคอยแจกกันตัว
จักป้าเราคอยวานนี่ว่า คอยขึ้นต้นข้ามไว้แต้นตอดเมื่อวานนี่
เจ้าผูกหรือต้นใหญ่บ่เฮ้ย
เนี่ย
เจ้าผูกหรือต้นใหญ่บ่เฮ้ย
เอาความขึ้นมาแล้ว
บ่ได้ขึ้นไปโต๊ะ
ค่อยขึ้นนะแล้วก็คานแล้ว
แตนตอดวานนี่ขึ้นไป
อืมครูมีคนมืออ่ะ
สองแม่
นั่นคือไปมือบาวีดา
ห่างมันประมาณหกเจ็ดเมตร
อ่ะมือนั่นมือ
น้องเขาแยะ <laughs> น้องเจ้ายาน้องเจ้าหลา กวดขยะในเด้อเขาเจ้าว่า บ่มีเด้อจ้าขยะอยู่ไสนี่เด้ในกองเต็มอยู่ บ่มีขยะดอกแถวข้างบ้านซอยจอยเห็นเรียบเลย
พอแล้วเขาว่า
เอาเลย
อ่ะตะกี้มันยังแดงกว่านี้ยังเละ ยังเละใช่จ้ะ
อืมอ่ะ
มา
นี่คือสมัย
กวดจะลงเทละขาง
แหลกคือเก่า มันสุกครับ จนหมัก
เกลือก็เอาอ่ะ
บ่เอาแล้วเกลือจะเอาไปนะเค็ม
เอาตอน
พอ บ่ต้องเก็บเอาหรอกปลาหรอก
เอาลงมัน
ไปให้ไก่กิน หืมบ่เก็บเอาก็ตีนทืบนำอีกได้พี่น้อง
อืมตีนเหยียบไปทั้งมุนได้เลย
เมื่อวานนี้นั่งหยอกหมา มีเกิบใส่หมาพี่น้องบ่ได้เฮ็ดอะไรดอก
สองโตโตสองสองโตตรงหนึ่งเนาะ
นั่งรถแพงมากระดอ
เราเลี้ยงสองสามโตว
เรียนไปกันนะ
จักแพงบ่แพงแล้วขนาดเราบ่ได้เฮ็ดนาเรายังเลี้ยงมาสองสามโตว
อือตัวนั้น
เฮาไปเฮ็ดนา
เฮ้ย
ก็สองสามโตว
สัมภาษณ์ก่อน โตมีหน้าอยู่เฮ้ย
มีอยู่แต่นะแต่มีอยู่สามเป็นป่าเป็นสาวเลย
เออมีพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนถามมานะ เฮาก็
อยู่ทางใดนาเจ้าน่ะ
บ่ฮู้
อยู่บ้านหัว
เฮาก็บ่ได้ตอบซ้ำว่า
โอ้อยู่บ้านห้วยม่วงผู้ใด
อยู่บ้านหัวพี่น้อง เยอะอย่างพี่น้ำหัว
อ๋อ
น่าอยู่บ้านทุ่งม่วงติดต่อ
อยู่ใน อยู่ในบ้านน้องแต่นี่มีอยู่
บอกมีมีแต่ดิน
ติดต่อแล้วล่ะบ่
เพิ่นก็มีนาพี่น้อง
มีนะสาวจอยนะพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านห้วยม่วงก็บ่ได้ไกลดอกบ้านห้วยม่วงก็ได้
เฮ้ย
จะลอยออกไป
บ่แม่นติดกับซีวิไลนี่ติ
แปรแปรทาง ฮะ
บ่แม่นติดซีวิไลนี่ติ
อืม
น่าจะอยู่ทางใด
เด้ติดเฮือนตะคอนเชียงรายได้ครับเบื้องนี่ ไปภาคทางเลย
อืม อยู่ทางหน้าทางเฮือนเอาคำ
มันมีเฮือนชาวมันมีเฮือนที่ซาบลังเลยเดี๋ยวไปกับแม่แหละ
โอ้นางเราต่อไปนี้
อยู่กระตายยังทางน่ะ ร้อยอยู่กระตายยังน่ะ
โอ้ยแล้วช่วยเป็นช่วยเนาะ เมื่อแค่นี้
จะเห็นยังให้มันเปื่อย
เอาล้างถั่วได้
อืม <laughs> มันตัว
เวลาจับมือ
ดินปูนเลยเนาะสไลด์กัด
กี่ใครไหนได้ทากิน
จะได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง
ใส่เอา
พอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
เพียงแค่นี้
ไปแล้ว
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
เสร็จเนี่ยเลย
ได้มือส่งผ้าขาวแล้วบัดนี้
มันเพนนะ
โอ้พยาบาลเฒ่าพ่อ ทุกท่านสิไปนอนอยู่เป